โครงสร้างของเรือนไทยภาคกลางไล่จาก เกี่ยวล่างขึ้นไปเลยจนถึงข้างบนเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนี่เป็นฐานล่างแบบและก็คือเป็นลักษณะเหมือนกับการนำ เขียงมาลอง เพื่อให้มันเป็นเป็นตัวรับน้ำหนักเนี่ยนั่นแหละตัวนี้ก็เหมือนกับฐานรากเดี่ยวที่ใช้ในการออกแบบในเรือนในอาคารทั่วไปนะครับก็คือเน้นเป็นตัวเดียวนะครับตัวเดียว นะ และอาจจะรับน้ำหนักได้ไม่ดีเพราะว่ามันเป็นน้ำหนักมันต้องลงมามันอาจจะมีการที่แบบรับน้ำหนักไม่ได้ก็มีการคิด นะครับในการที่จะสร้างฐานรากขึ้นมาที่รับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับก็เอาไม้มาขัดกับตัวตัวตัวเสา นะครับก็เรียกว่างัว นะครับนะการที่งัวมันจะอยู่ได้เนี่ยก็ต้องมีตัวไม้เสียบตรงกลางเพื่อเหมือนกับตัวค้ำนะครับบางคนก็บอกว่าเรือนไทยภาคกลางเนี่ยมันเป็นเรือนที่เรียกง่ายๆว่าใช้สลักเดือยในการประกอบ หรือบางคนก็อาจจะพูดว่ามันคือเรือนแบบ modular ก็คือยกออกมาแล้วมาประกอบการประกอบของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้สลักเดือยในการที่จะทำให้ตัวผนังเนี่ยมันมีความแข็งแรงหรือตัวส่วนประกอบขององค์ประกอบของสัดส่วนไอของโครงสร้างเรือนเนี่ยแข็งแรงก็คือใช้สลักเดือยนะดังนั้นตัวกรงพัดตัวนี้ก็เลยคือเป็นสลักเดือยที่ทำให้ เหมือนกับทำให้ฐานรากมันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับนะอันนี้ก็เป็นฐานรากอีกรูปแบบหนึ่งนะครับบอกว่างัวเนี่ยใช้กับดินที่อ่อน รับน้ำหนักได้ดีกว่าและ นะครับและนี่มันรับน้ำหนักตรงๆนี่มันอาจจะรับน้ำหนักด้านข้างได้ด้วยนะครับ นะอ่ะ ถ้าอันนี้มันไม่อยู่นะครับช่างโบราณก็มีการแก้ปัญหาด้วยการที่ทำเป็นกรงพัดแบบสองอันมาประกับ นะครับก็คือทำให้มันมีความแข็งแรงขึ้นก็เรียกง่ายว่าเอาไม้มาขัดกันนั่นแหละนะครับนั่นคือตัวตัวฐานราก ที่ใช้ในงานเรือนไทยโบราณ นะ อ่ะถัดขึ้นมานะครับก็คือส่วนเสา มันก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งที่เป็นเป็นไม้ก้อนนะครับกลึงเป็นทรงกลม เนาะกลึงเป็นทรงกลมนะครับเป็นไม้ต้นต้นต้นที่เอามาวางประกอบไปด้วยเสาเอกก็คือเสาแรกที่ปักลงไปในพื้นที่เลยนะครับทำประกอบพิธีกรรมตามฤกษ์ยามต่างๆเลือกต้นที่ดีที่สุดต้นไม้ที่สวยที่สุดปราณีตทำเสาให้สวยนะเป็นเสาเอกตั้งไว้นะครับนอกจากนั้นเสาต่อมาเป็นเสาโทเสาตรีก็เป็นเสาตามลำดับต่อมาที่ตั้งให้ครบ ตัวเสาของเรือน นะครับนะ อ่าเสาคนเสาสามัญนี่ก็เป็นชื่อเรียกของเสา อันต่อมานะครับดังนั้นเนี่ยเสาเอกก็คือเสาที่เป็นเสาหลักเสาแรกที่ปักลงไปในการก่อสร้างนอกจากนี้จะมีคำว่าเสาอีกในการเป็นส่วนประกอบของเรือนนะครับก็คือเสาดั้ง นะครับเสาดั้งตัวนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการที่ต่อขึ้นมาเพื่อรับโครงหลังคารองรับอกไก่ดังนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าเสาดั้ง นะถ้าเราเขียนแบบ นะครับเราจะเห็นว่าหลังคามันมีเส้นตรงอยู่ก่อนที่จะมีตัวจันทันตัวรับอกไก่และจันทันตัวนี้เขาเรียกเสาดั้งนะครับแล้วก็จะมีเสาประเภทหนึ่งครับคือเสาหมออันนี้คือเสาที่เกิดจากการที่ ถ้าเสาใดๆก็ตามมันผุ นะครับเสาต้นนี้จะมาช่วยในการที่จะซ่อมแซมเขาก็เรียกว่าเสาหมอ นะครับนะเห็นไหมชื่อมันมีเยอะแยะมากมายนะอ่ะไปต่อครับอีกเสาหนึ่งเห็นไหมครับเสาโผล่มานี้อันนี้เขาเรียกเสานางเลียงนะรองรับชายคาที่ยื่นออกมานะครับ นะตัวนี้รองรับชายคาที่ยื่นออกมาเรียกเสานางเลียง นะ อ่าเรามาสู่ส่วนโครงสร้างพื้นครับโครงสร้างพื้นก็ไม่สลับซับซ้อนอะไรมากนักหรอกมันก็จะประกอบไปด้วยโครงสร้างเสาและคานนะครับดังนั้นโครงสร้างเรือนบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นโครงสร้างเสาและคานแต่เขาจะเรียกว่า เขาจะไม่เรียกถ้าในเรือนไทยภาคกลางเขาจะไม่เรียกคานว่าคานเขาจะเรียกว่าลอด นะครับเขาจะเรียกว่าลอด นะแต่ทำหน้าที่เป็นคาน นะครับรับน้ำหนักของโครงสร้าง นะครับดังนั้นลอดจะอยู่ระหว่างเสา อยู่ตามช่วงเสา นะครับนะดังนั้นเนี่ยลอดก็คือคานนี่เอง ต่อมามันจะมีตัวชื่ออีกตัวหนึ่งครับวางบนลอดครับวางบนลอดเห็นไหมครับนะตัวนี้เรียกพลึงครับ พลึง นะพลึงนำวางบนลอดครับทำหน้าที่รับแผ่นผนัง รับฝาผนังต้องอย่าลืมว่าเรือนนี้มันเป็นเรือนที่ เป็นผนังไม้ไม่ได้ก่ออิฐ นะครับดังนั้นตัวพึงตัวนี้ทำหน้าที่ รับแผ่นผนัง เห็นไหมครับ นะรับแผ่นผนังไม่ได้รับพื้นนะพึงรับผนัง นะครับลอดก็คือจะอยู่ตามแนวของเขาเรียกว่า ด้านสกัด นะภาษาไทยโบราณเรียกด้านสกัดคือด้านแคบ นะครับก็จะอยู่ตรงนี้พาดไป อ่า พึงจะลัดลอดไปบนลอดนะครับก็คือเอาไว้ วางตัวตัว ผนังนอกจากนี้นะครับถ้าสมมุติในสแปนที่มันยาวนะครับในสแปนที่มันยาวเราต้องการที่จะมีตัวคานตัวนี้มารับอีก ช่างก็สามารถทำให้ได้ครับ นะก็คือเป็นการซอยระหว่างสแปนนะครับตอนนี้เนี่ยแทนที่เขาจะเรียกลอดเนี่ยเขาก็จะเรียกลานะครับมันก็จะมีการ การ การเรียกชื่อที่แตกต่างกันแต่หน้าที่มันก็คือคล้ายๆกันแต่ว่า ตัวลานี่มันไม่ได้วางบนเสาตัวลานี่มันจะถูกเกี่ยวด้วยด้วยอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็แขวนไว้อยู่กับตัวผึ่งเรามาดูในตัวนี้นะครับอาจารย์ถ่ายให้ดูเห็นไหมครับนี่คือเสาเห็นไหมครับ นะอันนี้คือลอด นะอันนี้คือรอดก็คือตัวตัวตัวคานนั่นแหละนะครับในเรือนไทยโบราณ ตัวพื้นตัวนี้บางเรือนนะครับวางบนรอดไปเลย เรียกไงว่าพื้นมาวางเลยครับไม่มีตรงไม่มีตรงนะครับวางไปเลยแต่บางเรือนในหลังๆเนี่ยเท่าที่ไปดูนะครับก็จะมีการนำตรงมาวางเห็นไหมครับแล้วก็ค่อยมีพื้นอยู่ข้างบนตัวนี้ มีการ ปรับเปลี่ยน นะครับปรับเปลี่ยนไปยุคนั้นบางที่ก็จะเลยเขียนว่าบางที่บางอาคารอาจจะมีการทำตรงเพื่อเสริมตัวตัวพื้นให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นระดับพื้นชานเห็นไหมครับเขาก็จะบากให้มันเป็นลักษณะของคล้ายๆกับร่องแล้วก็เอาตัว ตัวลอดตัวนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับก็ทำให้มันแข็งแรงแล้วมันสามารถที่จะอยู่ได้รูปหนึ่งเห็นไหมครับอ่าตัวนี้เสาเห็นไหมครับลอดทะลุออกมาตัวนี้พลึง ในการวางผนัง นี่เห็นไหมแล้วอาจจะมีลาเห็นไหมลาตัวนี้นะครับไม่มีตัวนี้ไม่มีเสา ตัวนี้ไม่มีเสา ลาตัวนี้ก็โผล่อยู่ตรงกลางนะครับก็รองรับผูกอยู่กับพึง ก็คือเพิ่มไม่ให้มันแอนนะครับถ้าสแปนมันกว้างมากมันแอนนั้นโครงสร้างมันก็ต้องมีการเสริมเพื่อรับน้ำหนัก อ่า นะเห็นไหมครับอันนี้อาจารย์เขียนให้ดูอีกทีเห็นไหมครับตรงเอาไว้รับพื้นดังนั้นเด็กๆจำให้ได้ว่าคานทำหน้าที่รับตรง ตรงก็เอาไว้รับพื้นอีกทีหนึ่งแต่ถ้าในเรือนไทยอดีตโบราณเลยตัวลอดหรือตัวคานตัวเนี้ยก็อาจจะวางพื้นตรงนี้ไปเลยก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับบางเรือนนะครับนะแต่ถ้าต้องการเสริมความแข็งแรงก็ใส่ตรงเข้าไป อ่า ในขณะที่ฝาเรือนนะครับฝาเรือนนะมันก็จะเป็นฝาแบบเป็นไม้ยกขึ้นมานะครับบางคนก็เรียกว่าฝาประกล เพราะว่าเป็นไม้ทำในลักษณะของการทำเป็นลูกฟักซ้อเป็นร่องลวดลายต่างๆนะครับเป็นไม้ไม้เนื้อแข็ง นะก็จะเรียกว่าฝาประกลหรือบางคนเรียกฝาลูกฟักนะครับ ในบางเรือนที่เป็นบางเป็นเรือนที่อยู่ในตามชนบท หรือเรือนแบบของคนที่ทำเกษตรกรรมอาจจะไม่ใช้ฝาประกลเพราะว่าอาจจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเรือนฝาประกลพวกนี้ใช้กับอาคารพวกเรือนคหบดีมากกว่านะครับแต่ถ้าเรือนทั่วไปมักจะใช้ขัดแตะก็เอาไม้ไผ่มาขัดขัดขัดนะครับแล้วก็ทำเป็นฝา นะครับซึ่งก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่แต่ละเรือนที่จะเลือกใช้ อ่านะครับอันนี้เป็นขัดแตะที่เอามาผสมนะครับอันนี้เป็นเป็นเรือนแบบเขาเรียกว่าเริ่มเป็นหลังๆเนี่ยการสร้างเรือนไทยภาคกลางเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการทำเป็นเชิงธุรกิจก็มีนะครับก็จะมีคนมาปรุงเรือนแล้วก็มาเหมือนกับสร้างเป็นเรือนสำเร็จรูปก็มีการประยุกต์เห็นไหมครับก็คือการนำตัวฝาไม้ตัวนี้เห็นไหมครับกับตัว ขัดแตกมาผสมกันอันนี้เป็นดีไซน์ในการประยุกต์ในยุคหลัง นะ นะครับ ให้เห็นเห็นไหมครับ นี่ตัวเป็นฝาปะกลนะครับนะมีหลายชื่อมากเลยบางคนเรียกชื่อว่าฝาสำรวจนะฮะยกมาเป็นฝาเลยการถอดประกอบหรือการย้ายเรือนก็จะสามารถถอดประกอบได้ นะฮะมีการถอดประกอบออกไปแล้วก็ไปไว้ที่หนึ่งได้นะครับนี่เป็นฝาเรือนรูปแบบต่างๆซึ่งก็ ก็เริ่มมีการออกแบบ ตามความชอบตามรสนิยมของเจ้าของ อ่ะทีนี้เรามาที่โครงสร้างเครื่องบนละด้านบนก็เริ่มมีมีเต้านะครับเต้าลุมเต้าลายเต้าคืออะไรเต้าลุมคือ จะเป็นเต้าเนี่ยจะทำหน้าที่รับชายคานะครับตัวเต้าเนี่ยทำหน้าที่รับชายคาด้วยความที่ชายคาของเรือนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปีกนกดังนั้นตัวเต้าเนี่ยก็จะรองรับตรงนี้ตัวนี้ถ้าเราเขียนรูปแบบนี้เป็นชายคา นะครับรองรับโครงสร้างตัวนี้โครงสร้างชายคานะครับจะเป็นจันทันเป็นอะไรก็ว่าไป นะครับดังนั้นเต้าลุมเนี่ยก็คือจะอยู่บริเวณมุมเสา เสามุมมันจะมีมันจะต้องรองรับตัวโครงสร้างเต้าสองอัน ก็เลยเรียกว่าเต้าลุมในขณะที่เต้าลายเนี่ยมันเป็นเสาทั่วไปก็คือรับทางด้านนี้ก็คือออกมาข้างนอก นะครับดังนั้นเนี่ยเต้าลายก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับใช้กับเสาทั่วไปหรือเสาปกติเพื่อรองรับโครงสร้างชายคา นะเต้าลุมเห็นไหมครับจะอยู่ตรงบริเวณ มุมเสานี่ตรงนี้เต้าลุมเห็นไหมนี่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 เต้าลุมในขณะที่เต้าลายอยู่ตรงนี้ครับเต้าลายเห็นไหมครับก็คือเป็นแค่ต้นเดียว เป็นแค่อันเดียว ก็วางจิ้มเข้าไปนะครับเป็นรับชายคาในแนวเดียวดังนั้นความแตกต่างเขาก็เลยเรียกชื่อที่แตกต่างกันแต่หน้าที่ของเต้าก็คือรับชายคา นะ อ่า ตรงบริเวณตรงนี้นะครับเขาก็จะมีสลักเดือยเพื่อป้องกันให้มันมีความแข็งแรงเห็นไหมเขาก็จะใช้สลักเดือยในการค้ำตัวโครงสร้างให้มันมีความแข็งแรงไม่ให้มันมีการขยับเขยื้อน นะ อ่านะครับหรืออาจจะมีการนำค้างคาวก็คือถ้าสมมุติสลักเดือยไม่แน่นนะครับตอกแล้วไม่แน่นเนี่ยก็มีไม้มาครอบนะครับเหมือนกับเป็นประกับนะครับแล้วก็เอาไม้มาตอกให้มันแน่นเข้าไปอีกนะครับเขาเรียกว่าค้างคาวคนโบราณก็จะชอบเรียกองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมเนี่ยตามตามสิ่งที่เห็นองค์ประกอบตัวกลางนะครับของตัวรับโครงสร้างก็จะเรียกขื่อเหมือนที่เรา เราเห็นในงาน โครงสร้างไม้ทั่วไปในขณะที่ขื่อด้านหน้านะครับด้านหน้าของตัวอาคารนะครับสองข้างด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็จะเรียกว่าขื่อเพ นะก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันแต่หน้าที่ใช้สอยก็คือ เป็นหน้าที่เดียวกันคือรองรับโครงหลังคาในขณะที่ปลายหลังคา นะมันจะมีไม้สองชิ้นชิ้นที่หนึ่งคือเชิงชาย ชิ้นนี้คือจะไปเป็นตัวปิดนะครับตัวปิดชายคาอันนี้เรียกว่าเชิงชาย นะชิ้นที่สองนะครับจะเป็นไม้บางๆวางบนเชิงชาย นะครับถ้าเราดูในรูปด้านมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือเชิงชาย นะครับ ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าสะพานหนู เอาไว้ปิดบนเชิงชายนะครับ เหตุผลที่เรียกสะพานหนูเพราะว่าอาจจะ มีคนไปเห็นหนูมันวิ่งอยู่นะครับเขาก็เลยเรียกชื่อตรงนี้ตามสิ่งที่เห็นเห็นไหมเห็นเชิงชายไหมนะเชิงชายนะครับแล้วด้านบนตรงนี้ก็เป็นสะพานหนู ปิดข้างบนนะไม่ใช่เป็นไม้แผ่นเดียวนะมีสองแผ่นนะครับปิดเอาไว้เพื่อให้โครงสร้างมันมันไม่มันไม่กระเดิดนะครับแล้วก็มีความสวยงามด้วยเป็นตัวปิดจบมาสู่โครงสร้างหลักคือโครงสร้างหลังคา จะมีดั้ง วางบนคือนี้เป็นจันทัน แล้วก็ตัวนี้เป็นแปเห็นไหมตัวที่อาจารย์ขีดตัวนี้เป็นแปนะมุมนี้เป็นจันทัน นะจันทันทำหน้าที่รับแป นะครับแปเนี่ยทำหน้าที่รับ ไม้กรอีกอันหนึ่งนะครับเพื่อบิดให้ตัว เป็นการวางระแนงนะครับเด็กๆจะเห็นตัวนี้อันหนึ่งเห็นไหมครับตัวนี้มันจะมีตัวเสริมขึ้นมา ตัวนี้นะครับเป็นแนวเส้นนี้ตรงนี้เรียกว่าไม้กร นะครับเอาไว้แอ่นดัดหลังคาให้มันมีความโค้งนะครับอ่าด้านนี้จะชัดกว่านะครับตรงนี้นะครับตัวนี้ เป็นไม้กรนะครับแล้วก็วางระแนงเพื่อเกี่ยวกับพวกโครงสร้างหลังคามันจะทำให้หลังคามีความแอ่นนะด้านบนสุดเป็นอกไก่นี้เป็นอกไก่นะครับนะนี่คือส่วนโครงสร้างของตัวเรือนไทย ดังนั้นเนี่ยในโครงสร้างอาคารโบราณที่ต้องการให้ความแอ่นโค้งของหลังคาเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบตัวหนึ่งเสริมขึ้นมาเพราะว่าถ้าใช้จันทันอย่างเดียวเนี่ยมันจะแข็งดังนั้นเนี่ยช่างโบราณเขาก็จะทำตัวไม้กรตัวนี้เป็นไม้บางๆนะครับแอ่นให้มันโค้งแล้วก็วางระแนงซอยย่อยเข้าไปอีกเพื่อวางหลังคาดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกับโครงสร้างไม้ที่เป็นเป็นบ้านทั่วไปคือถ้าเป็นโครงสร้างไม้ทั่วไปเนี่ยแปรตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยต่อวัสดุมุงได้เลยจะเป็นลอนคู่จะเป็นหลังคาสังกะสีต่อได้เลยนะฮะแต่หลังคาเนี่ยตรงแต่ในขณะที่ของเรือนไทยโบราณเนี่ยนะครับเขาจะวางไม้กลอนเนี่ยบนแปรอีกทีหนึ่งเพื่อแอ่นให้ตัวหลังคามันโค้งนะครับแล้วก็ค่อยวางตัวระแนงระแนงจะถี่ยิบเลยเพราะว่าระแนงต้องการที่ในระยะของตัวกระเบื้องดินเผาเนี่ยมันจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตัวระแนงเนี่ยอาจจะเป็นไม้แค่หนานิดเดียวแล้วก็วางทีทีทีเพื่อ แขวนตัวกระเบื้องนะครับหน้าจั่วก็จะมีลายลูกฟ้ามีลายพระอาทิตย์ถ้าเป็นอีสานนี่เป็นเรียกว่าลายตะเวนมีหน้าจั่วแบบใบเรือก็แล้วแต่รสนิยมของเจ้าของในการที่จะมาทำตัวนี้คือตัวปั้นลมนะครับตัวนี้ทั้งหมดนี้เรียกว่าปั้นลมตรงนี้เรียกว่าเหงา นะครับตัวเหงา ปลายตัดแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวเหงาแบบหางปลา นะ การสร้างเรือนไทยเขาจะไม่เอาพวกช่อฟ้ามาประดับนะครับเพราะว่าเขาจะยกองค์ประกอบพวกนี้ไปไว้ที่วัดเขาจะไม่สร้างในเรือนดังนั้นเราจะไม่เห็นเลยว่าเรือนไทยเนี่ยจะมีการนำพวกช่อฟ้าใบละกาอะไรมาประดับไม่เอานะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรียบๆง่ายๆอ่านี่เหงาแบบหางปลาเห็นไหมหางปลาเป็นเหมือนหางปลา ปลายเป็นหางปลา ส่วนใหญ่จะเจอเป็นแบบเป็นลายตัวเหงาอย่างนี้นะครับเป็นลายตัวเหงา นะ อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของ ในความที่จะชอบในการใช้งานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างเรือนไทยเป็นแบบแบบสรุปนะครับถ้าใครสนใจอยากจะศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยมันมีมันมีหนังสือเกี่ยวกับเรือนไทยภาคกลางของอาจารย์ต่างๆที่ท่านเขียนเอาไว้แล้วก็ท่านวิจัยเอาไว้เยอะแยะมากมายนะครับเราสามารถศึกษาได้นะอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นที่เรารู้คุณลักษณะเด่นของเขา แล้วก็โครงสร้างหลักๆที่พึงจะสามารถไปปรับใช้กับการออกแบบในอนาคต